แอบมาทำอะไรตรงนี้คะลูก โอ้ยลูกไส้ข่อยพี่น้อง โอ้ยเห็นขนมเล่นไปเล่นมาเนี่ยค่ะ เก้าอี้มหัศจรรย์เขาค่ะ น้องสามารถเล่นได้ตลอดค่ะ เก้าอี้มหัศจรรย์ เออ ดูดิ ดูดูดู พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ดูดิ ดูดิ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ เอาอะไร ทำไมมองอย่างนั้นนะลูกขา ไอ้ลูกขาเป็นไรโอ้โอ้ ดูดู ดูดู อะไรหืมไม่อ้วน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 ไปไหนอ่ะอ้วน อ้วนไปไหนอ้วน อ้วน เอ้ยพูดอะไร เออเอา เอาไปออกกำลังกายเหรอ อ้วนออกกำลังกายเหรอหืม ออกกำลังกายตอนนี้เหรออ้วนออกกำลังกายเหรอสวัสดีครับพี่เพียงครับฝากกดติดตามสิงโตหน่อยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe สิงโตหน่อยให้สิงโตเป็นเด็กดีครับ เด็กดีเป็นบางเวลาครับ ฝากกดติดตามสิงโตให้หน่อยนะโอ้พี่โตค่ะพี่โตกินอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนเก่ง คนเก่งกินอะไร ดูดู ดูค่ะ จึงกิน ตี เปี้ย พอแล้วลูกโอ้โอ้ มันดำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่โตค่ะพอแล้วค่ะ พี่โตเอ๊ะเอ๊ะเอาไม่ฟังเว้ยพูดนะ พอฮะมา ไม่พอใจต้องงบงบงบตีเลยตีเลยตีแล้วครับตีแล้วครับเดี๋ยวเราก็ เอ้ยเจ็บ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 ไม่เอาค่ะลูกไป ไปแล้วไป พอแล้วขอบคุณมากนะคะไปแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ยสิงโตจะขุดทำไมเราเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดนะสีมือสิงโตหมดเลยนั่นน่ะ <coughs> นะ ดู พี่ขาอุ้ยนี่ไงมีคนเข้ามาดูสิงโตแล้วว่ะ พี่โต โตครับ โอ้ย <coughs> แต่ละมือแต่ละดีแต่ละเว้นพี่โตแล้วโตดูนะ พี่โตไม่เล่นอุตส่าห์ปุ ไม่เล่นเดี๋ยวแล้ว เอาขอโทษค่ะมองมาทำร้ายมนุษย์ค่ะทุกคนค่ะ ออกมาทำร้ายค่ะ มาทำร้ายมามีค่ะเอาตรง ห้ามไม่ได้เหรอห้ามไม่ได้เหรอเราน่ะ พอแล้ว คืออะไรคะน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะดู เลอะค่ะเมื่อกี้เล่นของตัวเองอยู่พี่โตอย่ามานั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวไม่ต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนขุดเนี่ย ดู เฮ้ยดูพวกคุณขา อ่ะเอาเข้าไปอ่ะ โอเคค่ะ <coughs> ค่ะ กดทักทายน้องได้นะคะกำลังเล่นซนค่ะ เล่นซนมากๆค่ะดู ย่าปูให้ค่ะอ่ะขุดค่ะเออขุดดินเออเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยอ่ะ อ่ะถ้าฟังมาน่ะมันจะเปี้ยให้ เออ ปังไว้หมดค่ะ ไออะไรนะ <coughs> ไอเนี้ยที่ทำเป็นแบบนี้ไว้อะค่ะน้องจะชอบปีนแล้วก็ไปทักทายหน้าบ้านจะปีนแล้วก็มีอะไรนะกะละมังนี้เราต้องคว่ำอ่างบัวไว้ค่ะเพราะน้องไปเล่น เพราะน้องชอบไปเล่นน้ำชอบไปกินน้ำในอ่างบัวค่ะช่วงนี้สิง เออ ดู เนี่ยพี่เขาเห็นหมดเลยว่าบ้านเราเลอะเนี่ยเออเอาเลยค่ะเอาเลยอ่ะเอาให้สุดๆค่ะลูก เอาให้หมดเลยเอาเลยเธอ เนี่ยค่ะดูค่ะดูโฉมหน้าโจรค่ะ ดูค่ะ อ่ะ ดูค่ะไปอีกแล้วไปคาบผ้านาน พี่โต พี่โตลูกโอ้โหฝากกดติดตามน้องให้หน่อยนะคะนั่นฝากกดติดตามฝากกดติดตามเกี่ยวกับที่พี่โตขาผ้าเช็ดตัวหนูนะลูกเดี๋ยวมันเลอะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากติดตามน้องหน่อยเนาะ เออมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าอีตัวไฟหน้าบ้าน อีหลอดเนี้ยมันไม่ค่อยสว่างแต่อีหลอดหนึ่งมันดับ พี่โตขา พี่โตดูดิพี่เขามาทักทายหนูอะลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆเข้ามาแล้วฝาก ติดตาม โอ้ยสิงโตเอ้ยเอ้าอ่ะ เขาต้องเอามุมไหนอะฝากกดติดตามน้องหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะสิงโต ฉันเหนื่อยนะเธอ อ่ะค่ะเปื้อนก็เปื้อนค่ะเอาเลยค่ะถูบ้านค่ะเอ้ยสิงโตถูบ้านนะคะพี่ๆสิงโตทำความสะอาดบ้านค่ะสิงโตทำความสะอาดบ้านค่ะก็จะเลอะๆค่ะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เออ ไม่ใช่เลยนะ ความมันซนน่ะ ความซนนะคะความซนนะคะ เออเอาสิเอาสิแล้วก็มากินน้ำ พี่โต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 ค่ะ พี่โต โอ้ อ่ะ อยู่ในหลืบนั่นแหละค่ะ เอาเลยค่ะ เอานะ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 ไอ้อ้วน มันเชี่ยวจังเลยอ่ะมันเชี่ยวลูกชายจังเลยอะค่ะ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับสิงโตจอมป่วนมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสิงโตจอมป่วนครับ สิงโตจอมป่วนครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สิงโตหน่อยนะครับ ดู มันขอหยุมหน่อยได้ไหม ขอหยุมหน่อยได้ไหม หยุมอะค่ะ หยุมนะคะ หยุมอะค่ะ มันเขี้ยวค่ะ หยุมอะค่ะ มันเขี้ยวมันเขี้ยวหยุมอะค่ะเขาเรียกมันหยุมเธออย่ามากัดฉันหยุมอะค่ะเขาเรียกหยุมค่ะ ฉันมันเขี้ยวเธอมานานแล้วนะเธอเธอ ใจเย็นๆใจเย็นๆฉันเป็นแม่เธอค่ะ ฉันเป็นแม่เธอเธอไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้กับฉัน โอ้ดู โอ้ย ดูค่ะฝีมือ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 ค่ะเอ้ย ใครเป็นคนถู พี่โต ใครเป็นคนถูคะ ใครเป็นคนทำความสะอาดคะ อะ เนี่ย พี่ๆเขามาทักทายน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสิงโตมันเปื้อน พวกคุณดูค่ะ พวกคุณดูนะคะ พวกคุณดูค่ะนะ ดูค่ะ ดู ความโตน่ะนะความโตน่ะนะ เฮ้ย โอเค วันนี้มาแค่นี้ค่ะมานิดๆหน่อยๆนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะขอบคุณที่รับชมน้องนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะคะขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ